สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีโปรดีๆ มาฝากลูกค้าค่ะสำหรับน้องนักศึกษาวิชาทหารที่กำลังจะเข้าค่ายนะคะ วันนี้เรามีสินค้าทั้งหมดเซ็ตของชุดเครื่องสนาม จะมีนี่นะคะหนึ่งคือเป้ สองคือกระติกน้ำในกระติกน้ำมีถ้วยมีซองนะคะ แล้วก็สายโยงบ่า สายโยงบ่า แล้วก็เข็มขัดนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้อีกผืนหนึ่งนี่คือผ้ายางนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดนี้วิดีโอนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ราคา 5 ชิ้นนี้เอาไปเลยค่ะ 580 บาทนะคะ 580 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อแยกนี่ซื้อไม่ได้นะคะ ในราคา 580 บาทนะคะ อย่าพลาดนะคะ ลูกค้าพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ สินค้ามีพร้อมส่ง อย่าช้านะคะ เดี๋ยวสินค้าจะหมดก่อนนะคะ เราซื้อก่อนของก็ไปถึงก่อนนะคะ สินค้ามีชำระทั้งเงินสดและปลายทางค่ะนะคะ ลูกค้าสนใจก็รีบทักเข้ามาใต้โพสต์นี้นะคะ แล้วก็สำหรับเซตนี้คือเข็มขัดจะอยู่ที่เอว 40 นิ้วนะคะ ถ้าน้องๆเอวใหญ่กว่า 40 เช่น 40 ขึ้นไปก็เพิ่มอีก 20 บาทนะคะ วันนี้โปรดีๆนะคะ 580 บาทนะคะ ฟังดีๆนะคะ 580 บาทค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ